สวัสดีครับผมวัฒน์ สนอสนะครับ ก็วันนี้ผมมีปืนยาวลูกซองตัวใหม่จะมาแนะนำพี่ๆนะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยสดๆร้อนๆนะครับ มันคือปืนลูกซองยาวคอมมานโดนะครับรุ่น Ranger X1 ปืนตัวนี้นำเข้ามาแล้วนะครับนำเข้ามาแล้วซึ่งตอนนี้อยู่ขบวนการของการดำเนินการด้านธุรการอยู่นะครับพี่ๆก็รอนิดนึงนะครับ โอเคมาดูเรื่องสเปคของตัวปืนนะครับ ตัวปืนนะครับเป็นปืน pump action นะครับเป็นระบบ pump action ความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่12นิ้ว แล้วก็ยาวทั้งตัวเนี่ยอยู่ประมาณ30นิ้ว นะครับ ก็ตามรูปทรงที่พี่เห็นนี่เลยนะครับเดี๋ยวผมลองชี้ให้ดู ศูนย์นะครับศูนย์ก็คือเป็นศูนย์ที่สามารถยกขึ้นได้อย่างนี้เลยทั้งสองข้างอะพี่นะครับ แล้วก็มีรางพิคาทินี่นะครับติดมาให้เต็มเลยนะครับยาวกับถึงปลายลำกล้องเลยนะครับ รางก็สมมุติเราก็ไว้วาง dot ได้นะครับถ้าเกิดใครอยากจะไปติด dot พันท้ายก็เหมือนเดิมครับยืดหดได้นะครับส่วนตัวนี้มีตัวรองแก้มให้นะครับในกรณีที่เปิดศูนย์ขึ้นแล้ว ศูนย์มันสูงนะครับเราก็ยกรองแก้มขึ้นขยับขึ้นลงได้นะครับ ก็รูปทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของกระโจมมือนะครับกระโจมมือก็มีลายมีร่องนิ้วตรงนี้มาให้นะครับมีร่องนิ้วแล้วก็ มีรางพิคาทินี่ด้านล่างสำหรับติดอุปกรณ์เสริมเช่นไฟฉายอะไรต่างๆ ส่วนหูกวินก็ตรงนี้น่าจะเป็นรูสำหรับใส่ปลั๊กปลดเร็วนะครับแล้วก็บีบตรงนี้สำหรับกดเลื่อนเข้าเลื่อนออก นะครับ ตัวปืนก็บรรจุ5นัด นะครับบรรจุ5นัด เวลา พี่ๆจะมารับก็ขอใบเวลาขอใบอนุญาตนะครับก็ขอว่า ปืนยาวเดี่ยวลูกซองขนาด12วงเล็บ5นัด แล้วก็ซื้อจากโครงการไหนก็โครงการ สวัสดิการกรมการปกครองสน.อส.นั่นเองนะครับ โครงการนี้ใครซื้อได้บ้างนะครับใครซื้อได้บ้างโอ้โหมันกว้างมาก ก็คือแทบทุกหน่วยงานซื้อได้เป็นตำรวจทหารฝ่ายปกครองท้องถิ่นพนักงานรัฐวิสาหกิจ อะไรอะพนักงานจ้างตามภารกิจ4ปีอะไรต่างๆพวกนี้ฮะซื้อได้อปพลทนายความชลบ โอ้โห ได้เกือบหมดอะนะครับแต่ ที่ซื้อไม่ได้นะครับที่ซื้อไม่ได้ที่พี่ๆชอบถามกันมาก็คือข้าราชการบำนาญซื้อไม่ได้นะครับอสม ซื้อไม่ได้นะครับ ซื้อโครงการนี้ไม่ได้หรือว่าอสตรอาสาตำรวจซื้อไม่ได้นะครับแต่เนี้ย ในส่วนของ ข้าราชการบำนาญกับอสตรเนี่ยไปซื้อของโครงการสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติวงเล็บ 2563/2 ได้นะครับแต่ว่าซื้อโครงการของปกครองสนอสไม่ได้นะครับ ทีนี้ตัวปืนตัวนี้พี่ๆหลายคนถามมาว่ามันถูกพัฒนามาจาก Commando 8.6 ใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ถูก ผลิตและสร้างขึ้นมาใหม่ นะครับไม่ได้พัฒนามาจาก Commando 8.6 ในส่วนของ Commando 8.6 เนี่ย ตั้งแต่รุ่น 1 จนถึงรุ่นปัจจุบันคือรุ่น 5 เนี่ยมันถูก พัฒนาปรับเปลี่ยนมา 5 รุ่นแล้วก็คือเราก็จะปรับปรุงแก้ไขตามที่พี่ซื้อไปแล้วก็จะ request กลับมาหาผมว่าพี่วัดครับตรงนี้มีปัญหาวันนี้ผมไปตรวจสอบดูเฮ้ยใช้ไปนานมันมีปัญหาจริงอะไรเราก็จะพัฒนาในรุ่นต่อไป แต่ตัวนี้เป็นรุ่นที่ถูกคิดค้นแล้วก็พัฒนาขึ้นมาใหม่ ชิ้นส่วนใช้ด้วยกันกับ Commando 8.6 ได้ไหมตอบเลยว่าไม่ได้นะครับเกือบทั้งหมดเลยนะครับเท่าที่ผมดูนี่เกือบทั้งหมดเลยใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับด้วย ความยาวลำกล้องที่ยาวกว่าด้วยยาวกว่า Commando 8.6 ด้วย นะครับ แล้วทีนี้ในส่วนของปืนตัวนี้จะเริ่มมีวางจำหน่ายเมื่อไหร่ ก็บอกเลยว่าตอนนี้ เข้ามาแล้วนะครับปืนเข้ามาแล้ว อยู่ในกระบวนการของงานด้านธุรการอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมคงไป ลองยิงให้พี่ๆดูนะครับลองทดสอบยิงจำนวนมากๆนัดหน่อยให้พี่ดูว่าโอเค ปืนการทำงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับยิงด้วยกระสุนชนิดนี้แล้วเป็นไงบ้างอะไรต่างๆประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวรอบนี้จะลองยิงดูกลุ่มให้ด้วยว่ากลุ่มประมาณไหน นะครับตรงนี้น่าจะเป็นคอมไหม ดูแล้วไม่น่าจะใช่ฮะน่าจะเป็นเหมือน muzzle มากกว่าก็คือเป็น muzzle brake ตัวปิดเกลียว นะครับ ปืนไม่มีโช้คมาให้นะครับปืนไม่มีโช้คมาให้ ทีนี้ก็ มาถึงคำถามสำคัญ ก่อนที่ผมจะทำคลิปนี้ผมถ่ายคลิปแบบ ทั่วไปให้ละถ่ายไปรอบแล้วแล้วก็โพสแป๊บเดียวเองวันเดียวเอง ก็โดน Facebook ลบคลิปไปแล้วก็แจ้งเตือนแล้วก็ คาดโทษผมไว้ลงโทษผมไว้ก็คือปิดกั้นผมหลายอย่างเลยให้พี่ๆมองไม่เห็น นะครับหลายๆอย่างแล้วก็ ต้องขอโทษ พี่ๆแอดมินด้วยนะครับแอดมินของเพจด้วยซึ่งจะต้องรับเวรรับกรรมจากการโพสต์คลิปของผม นะครับเพราะว่า เวลา Facebook เนี่ยเขาลงโทษเพจเนี่ยเขาไปลงโทษแอดมินด้วยนะฮะ แอดมินด้วยแอดมินโดนด้วยนะฮะดูคุณแอดมินเนี่ยใครเป็นแอดมินก็จะโดนปิดกั้นปิดอะไรต่างๆประมาณนี้ ก็ต้องขอโทษพี่ๆแอดมินด้วย นะครับ แล้วยังไงต่อ อ่ะโอเคก็อีกประมาณ2สัปดาห์คาดว่าประมาณ2สัปดาห์ก็จะ พร้อม จำหน่ายให้แก่พี่ๆนะครับพี่ๆก็สามารถมาติดต่อรับได้ที่ คลังจ่ายปืนสน.อส.นะครับอยู่แถวพหลโยธินพี่ๆถามว่าอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าอะไรใกล้สถานีรถไฟฟ้าซอยอารี นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับก็ในส่วนของ ใบเข้าร่วมโครงการที่พี่ต้องใช้ในการประกอบผป.3นะครับ ถ้าเราต้องใช้นะครับถ้าเราต้องใช้ใบเข้าร่วมโครงการเราพี่ๆสามารถมาขอได้ที่ คลังจ่ายปืนสนอสเลยนะครับแต่บางอำเภอไหนถ้าบอกเอ้ยไม่ต้องใช้ พี่ก็ขอใบป.3 มาเลยเราใช้อะไรบ้างในการรับอาวุธปืนนะครับ ใบป.3 ก็คือต่างจังหวัดจะมีตอน2กับตอน3ถ้ากรุงเทพจะมีใบเดียว แล้วก็สำเนาบัตรข้าราชการ3ใบ นะครับสำเนาทะเบียนบ้าน3ใบ เราใช้แค่นี้นะครับไอ้หนังสือเข้าร่วมโครงการเนี่ยเราใช้ในกรณีการ ขอใบป.3 เวลาเราไปขอป.3 เนี่ย บางอำเภอเช่นกรุงเทพเนี่ยบอกเอ้ยต้องมีใบเข้าร่วมโครงการนะนี่แหละเราก็ต้องมาขอ นะครับหรือว่าถ้าพี่ๆไม่เข้าใจก็มันมีเบอร์โทรอยู่แล้วตามโบรชัวร์นะฮะที่พี่โทรได้เลยโทรถามได้เลยผมต้องการใบเข้าร่วมโครงการอะไรต่างๆสามารถโทรสอบถามได้มีเจ้าที่รอรับสายอยู่ตลอดเวลานะครับ <coughs> โอเคย้อนกลับมาถึงคำถามสำคัญ ราคาละพิวัตร รอบที่แล้วเนี่ย ผมแปะราคาไปโดนเลยนะครับโดนปิดกั้นโดนเฟซบุ๊กคาดโทษว่าถ้า มีเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งหนึ่ง จะปิดเพจนะครับแน่นอนปิดเพจช่องทางการติดต่อระหว่างพี่ๆกับผมก็หายไปเลยแหละ เดี๋ยวรอบนี้จะลองไปโพสต์ใน YouTube แล้วก็ เอาลิงก์มาแปะไว้พี่ๆเข้าไปดูใน YouTube เพราะ YouTube อนุญาตแต่ Facebook เขาไม่ให้นะครับ ราคา เอาเป็นว่าผมบอกว่า ยังไงดี 20,000 บาท ทอน 1,500 แล้วกันนะครับ นี่เราก็พูดราคาไปแล้วหรอ ไม่รู้นะโอเค ก็นั่นแหละ ประมาณนี้18000เหมือนรหัสไปรษณีย์เลย1800เอ้ยไม่ใช่ดิขอโทษเอาใหม่นะครับ18500 18500นั่นเองนะครับ โอเคครับก็ ขออนุญาตรบกวนเวลาพี่ๆแค่นี้นะครับเพื่อมาไขข้อความข้องใจ นะครับ กับคอมมานโดตัวใหม่ Ranger X1 อ่ะ ติงไว้นิดนึงนะครับ สีทรายที่พี่เห็นอยู่นี้ อาจจะมีเฉพาะล็อตนี้เท่านั้น นะครับ ล็อตต่อไป อาจจะเป็นสีดำล้วนแล้วก็ดำยาวตลอดไปเลยนะครับ แล้วราคาล่ะเท่าเดิมครับ <laughs> ราคาเท่าเดิม <laughs> ตัวนี้ถือว่าเป็นเหมือน Limited Edition ก็ว่าได้ นะครับ ส่วนข้อมูลการใช้งานต่างๆ ผมยังไม่ได้ยิงยังไม่ได้ทดสอบก็เดี๋ยวรอนิดนึงรอ ให้ด้านธุรการด้านเอกสารอะไรเขาเรียบร้อยก็จะขออนุญาตเอาไป ทดสอบยิงพอหอมปากหอมคอ ในภาวะที่ ลูกกระสุนแพงเหลือเกิน นะครับ โอเคครับเราพบกันใหม่ครับผมวัด สน.อ.ส.ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับ